สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆชาว Game Pass นะครับหรือว่า PC Game Pass นะครับที่กำลังหาวิธีการนะดูว่าตัว PC Game Pass ของเราอ่ะหมดอายุเมื่อไหร่นะครับหรือว่าครบรอบบิลวันที่เท่าไหร่ให้ทำตามนี้ได้เลย โดยวิธีแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เปิดเจ้าตัว Game Pass อยู่นะครับหรือว่ามีโปรแกรม Game Pass อยู่ให้เปิดขึ้นมาได้เลย จากนั้นล็อกอินให้เรียบร้อยนะมันจะได้หน้าตาแบบนี้และให้เรากดไปที่ตัวรูปโปรไฟล์ของเรานะครับมุมซ้ายมือด้านบน จากนั้นกดไปที่เมนู Setting นะครับที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟืองตรงนี้ครับผม และในหน้านี้ในส่วนของ Subscription ตรงนี้นะครับตรงที่ลูกศรชี้ทางด้านล่างตรงนี้เขาจะเขียนคำว่า expire นะครับหรือว่าวันหมดอายุนะซึ่งวันหมดอายุของผมเนี่ยจะเป็นเดือน 9 นะครับวันที่ 8 แล้วก็ปี 2024 นะครับตรงนี้นะครับ เมื่อดูเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดตรงนี้ไปได้เลย ส่วนวิธีที่2นะครับสำหรับคนที่อยากจะดูผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บนี้ครับผม microsoft.com นะครับเมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆล็อกอินบัญชีตัว Game Pass ให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นในส่วนของตัวรูปโปรไฟล์ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดลงมาได้เลย แล้วก็กดไปที่เมนูบัญชี Microsoft ของฉันตรงนี้ครับผมที่เป็นลิงก์สีน้ำเงินนะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับทางด้านซ้ายมือให้กดไปที่เมนู Service and Subscription ตรงนี้นะครับใครเป็นภาษาอื่นนะครับสังเกตที่เป็นไอคอนรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขีดๆตรงนี้นะครับ จากนั้นในส่วนของ PC Game Pass ที่เป็นรูปไอคอน Xbox เนี่ยให้เพื่อนๆกดขยายทางด้านหลังลงมาครับผมปึ๊บแบบนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าตัว PC Game Pass ของเพื่อนๆเนี่ยหมดอายุเมื่อไหร่นะครับของผมก็จะหมดเดือน 9 นะครับวันที่ 8 ปี 2024 แบบนี้ เมื่อดูเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถปิดออกไปได้เลย และกลับไปใช้งานตัว Game Pass ได้ตามปกติเลยครับผม โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ